ห้า ขวดปกติเกือบ สามพัน สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ วันนี้พิเศษเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
หืม
ตกขวดแล้วไม่ถึง สองร้อย ร้อยกว่าบาท
จริงเหรอ
หอมถึงบอกว่าถ้าเซรั่มเนี่ยมันราคาประมาณนี้คุณซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะค่ะ แล้ววิธีการซื้อง่ายมากเพราะเขามีตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะ สั่งซื้อจะเข้าไปที่ ไลน์ แอดก็ได้นะคะ แอท Aurablue ที วี นะคะ หรือว่าจะเป็น Facebook Aurablue ก็ได้ คุณเข้าอินเทอร์เน็ตพิมพ์ Aurablue เลย ตัวแทนเยอะมากค่ะ อันนี้หอมบอกเลยว่าก็เชียร์
เฉลี่ยตกขวดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใช่ค่ะ ก็คือให้แบงค์พันมาทอนนะคะ มีทอน
โอ้โหนะฮะขอย้ำอีกสักครั้งนะสำหรับโปรโมชั่นครับ
หอมบอกเลยว่าซื้อของซื้อช่วงที่เขาเปิดตัว ราคาถูกที่สุดแล้วค่ะ ห้า ขวดปกติ สองพันเก้าร้อย บาท เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ไลน์ ไปที่ ไลน์ แอดนะคะ ใส่แอดด้วยนะคะ แอท Aurablue ที วี นะคะ หรือว่า Facebook Aurablue ก็ได้ หรือจะสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศก็ได้ค่ะ
ครับผมอ่าโอเคด่วนตอนนี้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับหอมครับ วันนี้เวลาหมดนะครับเราสองคนลาไปก่อนผู้ชมครับสวัสดีครับ